สวัสดีครับ และนี่คือ 10 คำคมจากบุคคลสำคัญของโลก เป็นไปไม่ได้ที่ทุกอย่างจะล้มเหลว ต้องมีอย่างน้อยหนึ่งเส้นทางที่ประสบความสำเร็จ ผู้กล่าว อริสโตเติล บุคคลที่ไม่เคยทำผิดพลาดจะไม่มีวันได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ผู้กล่าว โรเบิร์ต ไอน์สไตน์ กล้าทำในสิ่งที่ไม่คาดฝัน คุณจะปลอดภัยกว่าด้วยการก้าวไปข้างหน้าแทนที่จะยืนอยู่กับที่เฉยๆ ผู้กล่าว ไบรอัน เทรซี่ หนทางเดียวที่คุณจะสร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้นั้น ต้องมาจากความรักในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ ผู้กล่าว สตีฟ จ็อบส์ อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครก็ตามบนโลกนี้ ถ้าคุณทำแบบนั้น เท่ากับว่าคุณกำลังดูถูกตัวคุณเอง ผู้กล่าว บิล เกตส์ การเป็นอัจฉริยะประกอบด้วยแรงบันดาลใจ 1% และหยาดเหงื่ออีก 99% ผู้กล่าว โทมัส เอดิสัน ผมอาจเป็นคนที่เดินอย่างเชื่องช้า แต่ผมก็ไม่เคยเดินถอยหลัง ผู้กล่าว อับราฮัม ลินคอล์น ใช้ชีวิตราวกับว่าคุณจะตายในวันพรุ่งนี้ เรียนรู้ราวกับว่าคุณจะมีชีวิตอยู่ตลอดไป ผู้กล่าว มหาตมะ คานธี ใครก็ตามที่กล้าล้มเหลวครั้งใหญ่ได้ เขาก็สามารถประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ ผู้กล่าว โรเบิร์ต เอฟ. เคนเนดี เลือกงานที่คุณรัก แล้วทุกวันในชีวิตจะไม่ใช่วันทำงาน ผู้กล่าว ขงจื๊อ ครับ และทั้งหมดนี้คือ 10 คำคมจากบุคคลสำคัญของโลก ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ